สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะเราอยู่ในช่อง My Dream G ค่ะวันนี้ค่ะเราจะให้พี่เป็นคน บอกแมปค่ะเล่นเกม Roblox นั่นเองอ่ะพี่บอกแมปเลย
นะคะน้องคอเราก็มาจะ <laughs> น้องเราก็จะมาเล่นแบบมิฟคิทอเป็นแบบ
ใช่ค่ะ
เป็นแบบหนูพวกเป็นเอาชีวิตอะไรต่างๆเยอะแยะเยอะแยะ
ใช่ค่ะ
น่ารักน้องก็มีสกูตเตอร์มีอะไรแบบเยอะแยะเลย
อันนี้ค่ะเราไม่เคยอัดใช่ไหมคะแต่บ้านเรามีแล้วนะคะมีหมดแล้วด้วย แบตจะหมดนะคะเดี๋ยวเราไปชาร์จแบต
แบตจะหมดชาร์จก่อนก็ได้ค่ะ
นั่นนะคะ โอเค ค่ะ ไม่ได้ชาร์จหรอ โอเคได้ค่ะ ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะถ้าเกิดช้าก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ คลิปนี้ค่ะไม่เกิน5 นาทีนะคะเดี๋ยวเราคะจะให้ไปดูบ้านเรากันก่อนเพราะว่าคนอาจจะไม่เคยแบบเห็นบ้านเราอะไรอย่างเงี้ย ได้หลายอย่างเลยค่ะบ้านเราค่ะก็มีทั้งหมด3บ้าน ทั้งหมดแบบเป็นตอนนี้เปลี่ยนบ้านเป็นหลังอื่นแล้วนะคะอ๋อได้ค่ะโอเค นี่คือบ้านเรานะคะ ไปเลย ขอก็ขออภัยอ่ะทำไม เราปรับปรุงบ้านตรงนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปเข้าบ้านไหนกันเข้าบ้านก่อนนะคะเพราะเมื่อกี้มันอาจจะแบบแหลกเนาะ อาจจะแบบ เดี๋ยวเราไปเข้าบ้านกันก่อนดีกว่านะคะ อันนี้สามารถปรับเป็นตัวแบบเล็กๆได้มันอยู่ที่วิธีปรับ ใครเล่นก็จะรู้นะคะ Roblox นี้เราเป็นคนบ้านเราเองหมดเลย ให้ดูบ้านก่อนอันนี้ก็จะเป็นทีวี อันนี้ก็จะเป็นโซฟานะคะแล้วก็มีชื่อกี้นะคะ ใช่ไหมโซกี้เนาะนี่เป็นห้องน้ำค่ะอาบน้ำชักโครกเอาหมดนะอาบน้ำเป็ดน้อยนะคะมันก็มีอ่างล้างมือ ไปดูห้องครัวค่ะ ห้องนอนก็มีค่ะ ห้องครัวก็มีประมาณนี้ค่ะ อ้าวเจ้ามีด สงสัยมีต้องไปแน่นอนค่ะ มันหายแล้ว นี่คือแบบบ่อแช่นะคะแล้วก็มีเก้าอี้แล้วก็มีทีวีเบื่อแล้วอะอยากมานั่งห้องนี้ก็เลย เจ้าหมีทำอะไร ไม่เสียงดัง
บอกเลยจะบอกว่าเป็นที่
ก็นะคะอาจจะเสียห้องครัวเนี่ยอาจจะแบบน้ำอาจจะดังเนาะ ก็ขออภัยด้วยนะคะที่ แบบมันจะหมดค่ะคือแบบมันจะหมดแล้วก็เสียงอาจจะเบาอะไรอย่างนี้ค่ะเปิดเสียงก่อน โอเค เนี่ยบ้านเนี้ยค่ะหลังเราก็มีแค่นี้ค่ะเป็นบ้านแบบสไตล์หรูๆเก๋ๆนะคะนี่ก็คือห้องครัวเนาะ อันนั้นคือห้องพักค่ะห้องโน้นแล้วก็มีห้องเจ้าอันนี้ห้องน้ำห้องพัก แช่บอร์ดนี่เป็นห้องนอนค่ะลืมบอกห้องนอนเลยห้องนอนก็มีคอม มีเตียงนอนของเจ้าหมี แล้วก็ มีที่นอนค่ะที่นอนนี่ชอบนะคะทำไมมันขึ้นไม่ได้ เนี่ยที่นอนเราซื้อมากับมือ มันสวยแน่นอนค่ะ ทีวีค่ะกำลังดูข่าวอยู่ดูข่าวกัน เดี๋ยวเราค่ะจะไปเปิดข่าวกันดีกว่า ปู ปูจักปูจัก นั่น สวัสดีครับอ้าวอะไร อะไรคะ ผมดับไปเหรอ งั้นเพิ่มแล้วนะคะ สวัสดีครับผม นักข่าวชื่อ คุณแทนคุณแทนเอ้ยใช่ผมเป็นวันนี้ผมจะมานำเสนอ ข่าวของมาใหม่ วันนี้ผมมีข่าวมานะครับวันนี้ผมจะมา ให้ทุกคนรู้ข่าว กันนะครับ ไม่ใช่ข่าวนี้นะครับ ไม่ใช่ข่าวนี้นะครับ ไม่ใช่ข่าวนี้เหมือนกันครับ
ให้กับคนพูดเสียง